สวัสดีจ้า มาปอกบักม่วงให้ลุง เหลืองงามดีบ่ หน่วยละหกโครน เป็นเงินไทยสามสิบบาท ลุงมักกิน เลือกต้องเลือกแก้มแดงๆเนาะจ้ะ แก้มแดงๆแล้วมันแบบว่ามันจั่งสิแก่จัด ให้ลุงกินเนื้อพี่น้อง ข้อยก็สิแหนใน แหนแกน ฮักกันก็ต้องแบ่งกันกินเนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันก็ต้องแบ่งกันกิน น่ะ โอ้ย ลักซิมก่อนซะบ่ เป็นตาแซ่บแท้ รัก รัก รักกันก็ต้องแบ่งกันกินเนาะพี่น้อง ให้ลุงกินเนื้อเอกก็สิแหนแกน แบ่งกันกิน เพิ่นอุตส่าห์มาเข้ากล้องนำมื้อวานเนี่ย ตอนเอไลฟ์สด มีผู้ใดเห็นแหน่ หล่อไหม หล่อสุดในซอยแล้ว ซอยตันนะ บ่มีผู้ใดแล้ว ซอยตัน ซอยตันพี่น้อง ซอยตัน เนี่ย โอ้ย เหลืองงามขนาดพี่น้อง ข่อยก็สิแหนแกนพี่น้อง หวาน เห็นแกน แล้วก็เสื้อเนื้อไปให้ลุง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า